สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Synchronize กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้อาจจะมาแปลกหูแปลกตาหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะมากันกับ เกม Blade and Soul นะคะ ซึ่งเกม Blade and Soul เนี่ย โดยปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเกมของประเทศเกาหลี แล้วก็เปิดที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีมานานแล้วหลายปีแล้วนะคะ ประมาณ 5-6-7 ปีได้ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเพิ่งมาเปิดที่เซิร์ฟเวอร์ ทาง North America และทางยุโรปเนี่ยได้เมื่อ วันที่ 19 เดือนที่ผ่านมานี่เองให้เปิดเล่นอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งตัวเกม Blade and Soul เนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามว่าตัวเกมเป็นแนวไหนซินขออธิบายว่ามันเป็นแนว MMORPG Action Combo นะคะ เหมือนกับว่าเป็นเกมMMORPG นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าพวก skill เนี่ยจะเป็นการ Action หรือการกดใช้บวกกับการ Combo skill นะคะ ซึ่ง Blade and Soul เนี่ยจะมีอาชีพและเผ่าหลากหลายเยอะมากนะคะ เดี๋ยวซินวิ่งให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ อันนี้พวกนี้จะเป็น monster นะคะ หัวแดงๆ แล้วก็อันชื่อขาวนี่จะเป็นคนผู้เล่นเราเนี่ยแหละ นะคะ เขาจะมีเผ่า จีนจุนกอน แล้วก็เผ่าตัวเล็ก เผ่าลินนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเผ่าตัวเล็ก เผ่าหรือว่าเราเรียกกันว่าเผ่าสัตว์นะ เขาจะเป็นแบบลูกครึ่งสัตว์ เขาจะเป็นแบบว่ากระต่ายกระรอกอะไรอย่างเงี้ย จะมีให้เลือกกันไป ตัวละครหญิงก็น่ารักนะคะ ซึ่ง ของซินเนี่ยซินเล่นเป็นเผ่าคน นะคะ เรียกเป็นแบบบ้านๆเราว่าเผ่าคน แล้วก็เล่นเป็นสาย Blade Master หรือว่าเป็น ผู้ควบคุมดาบ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องดาบนะคะ ถามว่า Blade and Soul จุดเด่นคืออะไรเดี๋ยวเราซินลองให้ดูCombat Skill หรือว่าการโจมตีนะคะ นะคะ พวก skill ต่างๆ เราสามารถเดินบวกการโจมตีได้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็นการแบบใช้ skill แบบกด 1 2 3 4 น่าเบื่อน่าเบื่อนะคะ ซึ่งมันเป็นเกมที่ว่าค่อนข้างใช้ทักษะในการกดใช้ skill ด้วย มันสามารถ combo ต่างๆ ได้มากมายนะคะ ตัวเกมเขาทำออกมาค่อนข้างจะ ดีมาก แล้วก็อันนี้คือ บอสที่ว่าเขาฟาร์มหาของกัน นะคะ ฟาร์มหาหินไปเปิดสุ่มหาชุดหาอะไรในเมือง เดี๋ยวซินจะให้ดูจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Blade and Soul นะคะสำหรับอันนี้จะโดนใจสาวๆเลยคือสำหรับคนที่รักการแต่งตัวนะคะ ปกติแล้วเกมทั่วไปเนี่ย ชุดเติมเงินเท่านั้นถึงจะสวยนะคะ ชุด ที่ได้จาก quest จะไม่สวยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ใช่กับ Blade and Soul นะคะ นี่ค่ะ Blade and Soul นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกัน อันนี้คือ 2 ชุดนี้เป็นชุดที่ซินเติมเงินนะคะ ซื้อมา ถามว่าสวยไหมอ่ะ สวยนะคะ อันนี้จะเป็นชุด Limited Time เขาจะขายแค่ช่วงเวลาคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนข้างล่างนี้เป็นชุดที่ได้จากการทำ quest นะคะ อันนี้ก็ได้จากการเปิดหิน เอาหินไปแลก อันนี้ได้จากเช่นเดียวกันค่ะ เราล่าบอสแล้วเราก็เอาหินไปสุ่มเสี่ยงโชค มันจะมีให้เสี่ยง ชุดเขาสวยนะคะ ชุด quest เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สวยนะคะ ชุด quest เขาก็สวยใช้ได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาเล่นถามว่าต้องเติมเงินไหมจริงๆแล้วไม่ต้องเติมเงินก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ควรเติมก็คือว่าการซื้อพรีเมียมหรือว่าที่เราเรียกว่า VIP เนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่นของตัวเองเช่น การทำ quest เนี่ยจะมีอัตราการได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจากคนที่เติมพรีเมียมนะคะแล้วก็ การได้เหรียญรางวัลนะคะจาก monster นะคะนิดหน่อยนะคะไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษกันไปเหมือนกับเป็นการช่วยอุดหนุนเกมแต่ว่าคนที่เติมเงินเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณจะเก่งกว่าคนที่ไม่ได้เติมอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเกมเนี่ยจุดเด่นเลยคือเรื่องการ PVP หรือการสู้กันนะคะเมื่อคุณเลเวลตันแล้วเขาจะมี arena เหมือนกับสนามประลองเนี่ยเขาก็คนก็จะเข้าไปทำการสู้กันที่นั่น PVP กันเพื่อเก็บแต้ม rank เหมือนเราเล่นเกมต่อสู้เลยเราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆเมื่อเลเวลตันแล้วแล้วก็มี สงครามฝ่ายนะคะสงครามฝ่ายคือ การ สู้รบกันระหว่างฝ่ายซึ่งเกมเนี่ยเขาจะมีฝ่ายนะคะเราก็ถ้าเราใส่เสื้อของฝ่ายเนี่ยไปเจอคนอื่นใน map เราสามารถสู้ฆ่าเขาได้เลยมันเป็นกึ่งฟรี PK นะคะถ้าสมมติเราใส่เสื้อเพราะว่าในเกมเนี่ยมีเสื้อหลายฝ่ายมากเราสามารถหยิบมาใส่ได้หมดนะคะเราอยากฆ่าฝ่ายนี้เราใส่เสื้อฝ่ายนี้ไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปกันเป็นตี้หรือยกกันไปเป็นกิลก็ได้นะคะ ส่วนตัวเลยที่ซินชอบนะคะ ซินชอบเรื่องการใช้ skill ของเกมนี้นะคะการใช้ skill เขาค่อนข้างใช้ได้หลากหลายมาก นะคะเป็นการ combo skill ที่แบบ อลังการนะคะ เดี๋ยวซินให้ดูนะคะอย่างการ combo skill อันนี้สายที่ซินเล่นเนี่ยเขาจะปรับเขาเรียกว่า draw stance นะคะจะปรับตัวเองให้เป็น กึ่งตีไกลหน่อยเนี่ยค่ะ หรือว่าจะทำให้เป็น กลับไปเป็นการโจมตีปกตินะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นการโจมตีปกติของเขา คือเกมนี้ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะอาชีพก็จะมีตอนนี้ก็จะมี Assassin นะคะ Blade Master นะคะหรือว่าดาบ Force Master หรือว่านักเวทนะคะ แล้วก็ Destroyer หรือว่าที่เราเรียกกันว่าขวานนะคะแล้วก็จะมี Summoner นะคะ Summoner ก็จะเป็น เหมือน Summon นะคะเขาจะมีแมว น่ารักน่ารักคอยวิ่งเขาช่วยตี นะคะ มัน สนุกมากเลยเกมนี้ถ้าใครกำลังมองหาเกมอยู่เนี่ยซินแนะนำลองมาเล่นได้นะคะเพราะว่า เล่นแล้วเพลินค่ะจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ dramatic หรือว่าเนื้อเรื่องระหว่างเกมอันนี้ถือว่าสนุกมากระหว่างที่คนทำ quest เนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้ดูเรื่อยๆเหมือนดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยใครที่เล่นเกมนี้พี่แนะนำว่าอย่ากด skip นะคะดูเนื้อเรื่องเพราะจะบอกว่าเนื้อเรื่องสนุกมากนะคะหลายๆคนพลาดอาจจะขี้เกียจรอนะคะแล้วก็ไป skip เนื้อเรื่องพี่บอกว่าอย่า skip พี่แนะนำเลย นะคะเกมนี้ถ้าคุณเล่นแล้วคุณไม่ดูเนื้อเรื่องนี่ถือว่าคุณพลาดเพราะว่าเนื้อเรื่องนี่อาจจะทำให้คุณรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเกมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะ อิสระทางการเคลื่อนไหวนะคะ เราสามารถที่จะเหาะนะคะได้นะคะ อันที่เห็นนี่ เดี๋ยวซินเอาเมาส์ชี้ให้ดู นะคะ ตัวที่ลดอยู่นี้เขาเรียกว่าค่า stamina ตัวนี้จะใช้สำหรับการวิ่งไวหรือว่าการเหาะไวแต่ว่าถ้าวิ่งธรรมดาไม่เสีย stamina ทุกครั้งที่เราเบรกการวิ่งไวเนี่ย stamina ก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นเรื่อยๆเราสามารถกดเพื่อที่ว่าให้มันวิ่งไวได้นะคะเหาะไวนะคะ อ่ะแล้วก็ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าโฟกัสโฟกัสเนี่ยเราจะใช้แทน mana นะคะเกมนี้ไม่มี mana มีโฟกัสซึ่งโฟกัสเนี่ยทุกครั้งที่ใช้ท่าเขาจะบอกอยู่ว่า focus cost เท่าไหร่คือเราใช้โฟกัสเท่าไหร่แต่บางท่าก็จะมีการได้โฟกัสคืนนะคะอย่างเช่นท่านี้เขาจะบอกว่า focus recovery 3 ก็คือเป็นการฟื้นคืนโฟกัสเพื่อที่ว่าเป็นการสามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องเราก็ใช้ท่านั้นสลับท่านี้อะไรเงี้ยให้โฟกัสเราไม่ขาดนะคะอ่ะเดี๋ยวซินลอง ใช้ดูนะคะอ่ะสมมติซินใช้ปุ๊บโฟกัสซินเริ่มยุบไปใช่ไหมคะเราก็ใช้ท่าที่เขาใช้เสร็จแล้วได้โฟกัสคืนเนี่ยค่ะมันก็จะได้โฟกัสคืนมีหลายท่าค่ะที่การได้โฟกัสคืนและหลายท่าที่การเสียโฟกัสไปนะคะเราก็ combo จัดใช้ skill ให้ดีๆนะคะ บางคนถามว่า เล่นฟรีไหมพี่บอกเลยเล่นฟรีนะคะเกมนี้ นะคะเซิร์ฟนี้เล่นฟรีค่ะ แล้วก็พี่เล่นอยู่เซิร์ฟอะไรพี่เล่นอยู่เซิร์ฟ NA หรือ North America นะคะ Master Hong นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยเล่นได้แล้วก็ add ชื่อมาได้เลยนะคะดูจำชื่อไว้ได้เลยนะคะ Secret Agent White นะคะ add มาได้เลยแล้วก็เพื่อนๆหลายคนถามอีกว่า เล่นเวลาเล่นเกมเนี่ย lag ไหม ping มี ping เยอะไหมก็มีเป็นธรรมดานะคะการเล่นเกม ต้องบอกเลยว่าการเล่นเกมเซิร์ฟนอกเนี่ยมันก็ต้องมีเป็นธรรมดาแต่อันเนี้ยเราสามารถใช้ช่วยการลด ping ได้ด้วยการโหลดโปรแกรมหลายๆโปรแกรมซึ่ง มี VPN WT Fast นะคะอย่างตัวพี่ตอนนี้พี่ก็ใช้โปรแกรม WT Fast ส่วนพวกตัว WT Fast คืออะไรเนี่ยน้องก็ไป search Google ได้เลยนะคะพิมพ์ไป WTFAST นะคะก็ ไปศึกษากันได้นะคะตัวนั้นจะเป็นการเหมือนกับว่าเราใช้ gateway ของประเทศอื่นๆในการมุดเข้ามาเล่นเกมในประเทศอีกประเทศหนึ่งเซิร์ฟหลักอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเป็นการลดหย่อน ping นะคะ ก็ช่วยได้เยอะนะคะถามว่าอย่างพี่เล่นเนี่ยก็ไม่ค่อย lag ถ้าเห็นว่า lag ๆนี่คือคอมพี่เปิดทิ้งไว้ทั้งวันแล้วพี่เปิดหลายโปรแกรมด้วยตอนนี้เปิดอัดวิดีโออะไรเงี้ยอาจจะมีการหน่วงๆบ้างเล็กน้อยเพราะว่าคอมเราก็ไม่ใช่คอมขั้นเทพนะคะ สนุกค่ะ มาลองเล่นกันได้นะคะ จะได้มีเพื่อนเล่นกันเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนไทยเรามาเล่นเยอะแล้วนะคะ เกมนี้ ในกลุ่มซินอย่างเดียวก็ 600-700 คนแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ย ซินจะ ทิ้งกลุ่มไว้ในใต้คลิปเลยนะคะ ก็ไปหาดูได้ จะทิ้งกลุ่มไว้ ถ้าใครสนใจที่จะเล่นเนี่ยก็ โหลดมาเล่นแล้วก็มาจอยกลุ่มกัน มาหาเพื่อนกันได้นะคะ จุดเด่นเกมนี้เนี่ยจะมีหลายอย่างเลย การบล็อกนะคะ การ counter attack อย่างสวน skill อย่างเขาตีมาปุ๊บ เรากดเคาน์เตอร์ทันเวลาทำการสวน damage กลับไปก็มีสำหรับสายอาชีพกังฟูหรือว่า assassin นะคะ แล้วก็อย่างอาชีพเนี่ยจะเป็นการ block damage นะคะ หรือว่า immune damage เนี่ย หลังจากการบล็อกก็จะสามารถ combo ต่อท่านู้นนี้นั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สนุกนะคะ คือ PVP เนี่ย การ PVP สนุกมากเลยนะ ต้องบอกว่า PVP มันไม่ได้ PVP แบบเดียวนะคะ เกมนี้การ PVP เขาให้เลือดถึง 4-5 หมื่นเลย คือคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณสู้กันนานมากเลยพลิกกันไปพลิกกันมาอยู่นั่นแหละค่ะ แบบว่า ถ้าจะบอกว่าเหมือนภาษาที่ว่าเกย์กับเธอชอบพูดกันนะคะ ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะคะ ก็คือว่ามันจะสู้กันแบบพลิกกันไปพลิกกันมาเลย คือบางทีทำเหมือนท่าจะแพ้นะคะ แต่สวนกลับจังหวะได้ชนะเลยก็มีนะคะ คือพวกนี้แบบสนุกมากเนาะ ลองมา เล่นนะคะ ถ้าใคร มีปัญหาอะไรเนี่ยในการดาวน์โหลดเกมเนี่ยติดต่อทาง support เขาได้โดยตรงเลยนะคะ ทีมงาน support เขาก็ ติดต่อ ส่วนตอบกลับอีเมลมาไวด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พี่ก็วิ่งใช้ skill นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบอันนี้จะเป็นเมืองทะเลทรายเริ่มต้นมาเราจะเกิดในป่านะคะ มันก็เป็นเมืองเมืองไปเรื่อยๆ ตามเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องยาวมากนะคะ ตอนนี้พี่มาถึง chapter 19 ของเมืองใหม่นะคะ เมืองเก่านี่ก็ล่อไปประมาณ 20-30 chapter นะคะ แล้วก็มารีพอมันจบเนื้อเรื่องปุ๊บเขาข้ามมาฝั่งทะเลทรายเขาจะเป็นเมืองใหม่มาก็จะเป็นเริ่ม chapter ใหม่มันก็เป็น season นะคะ เป็น season 1 season 2ถ้าเราเปรียบเทียบกับซีรีส์นะคะ อ่ะ นะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ